กล้องวงจรปิด JIGAMI HD TVI บันทึกภาพได้ระดับ HD พร้อมเครื่องบันทึก Hikvision HD TVI DS เจ็ดพันหนึ่งร้อย ทำงานร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยม มีให้เลือกทั้งแบบโดมและแบบ bullet พร้อมฟังก์ชันลดสัญญาณรบกวนในสายสัญญาณ มีอินฟราเรดระยะ ยี่สิบ เมตร ทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบหก Hikvision DS เจ็ดพันหนึ่งร้อย รองรับกล้องวงจรปิด สี่ และ แปด กล้อง ยู เอส บี สอง ช่อง วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ และพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครบครัน พร้อมช่องระบายความร้อนด้านข้าง และไฟแสดงสถานะ เชื่อมต่อกันง่ายๆเพียงแค่เสียบสายสัญญาณ ไม่ต้องตั้งค่า ไอ พี แต่คมชัดเหมือน ไอ พี Camera บนสายสัญญาณ อาร์ จี หก เช่นเดิม ประหยัดกว่าและคมชัดกว่า ทำงานได้ทุกสภาพแสง JIGAMI HD TVI มั่นใจคุณภาพ ฟรี ดี ที เอส ตลอดชีพ ดูกล้องวงจรปิดได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต ฟรีทุกขั้นตอน ฟรีทุกแอปพลิเคชัน ไม่มีค่าใช้จ่าย JIGAMI HD TVI คุณภาพติดฟ้า ราคาติดดิน ผลิตโดยโรงงาน Hikvision นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Digital Focus จำกัด สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ